วันนี้ครูมีเพลงใหม่มานำเสนอนักเรียน นักเรียนอยากฟังไหมคะ ถ้าอยากฟังเราไปฟังกันเลยค่ะ เพลงนี้ชื่อว่าเพลงอักษรกลาง อักษรสูง และอักษรต่ำค่ะ สูงกลางต่ำนี้ อักษรไทยมีสูงกลางต่ำ แบ่งเป็นสามหมวดให้จำ อักษรไทยมีต่ำกลางสูง โอ้ อักษรสูง อักษรสูงมี 11 ตัว หมวด ขอไข่ ขอผ้าสนุกให้เศรษฐี โอ้ อักษรกลาง อักษรกลางนั้นมีเก้าตัว เด็กชาย เด็กชาย บุญพา อันที่เหลือจะเป็นอักษรต่ำทั้งหมดนะคะ และนอกจากนี้ เรารู้ดีเป็นอักษรต่ำ สามหมวดรวมกัน พยัญชนะ 44 ตัว สามหมวดรวมกัน พยัญชนะ 44 ตัว จากเพลงที่คุณครูให้นักเรียนฟังเมื่อกี้ พยัญชนะของไทยมีทั้งหมดกี่ตัวคะ กี่ตัวนะคะ พยัญชนะทั้ง 44 ตัวนี้นะคะ เราก็จะแบ่งออกเป็นสามหมู่ ก็คืออักษรกลาง อักษรสูง และอักษรต่ำ เมื่อกี้จากเพลงที่นักเรียนฟัง อักษรกลางมีทั้งหมดกี่ตัวคะ มีกี่ตัวคะ มีตัวอะไรบ้างเอ่ย มีตัวอะไรคะ บางคนก็ได้ แต่บางคนก็จำไม่ได้ ถ้านักเรียนจำไม่ได้ ให้นักเรียนจำว่า เด็ก เด็กตาย เก่งมากค่ะ และหลังจากนั้นก็เป็นอักษรสูง อักษรสูงมีทั้งหมดกี่ตัวคะ มีตัวอะไรบ้างเอ่ย
ขอไข่ ขอขวด ฉอชิง
ถ้าจำอย่างนี้นักเรียนอาจจะจำไม่ได้เพราะฉะนั้นให้นักเรียนจำไว้ว่า
ฉัน
ฉัน
ขวดขี้ผึ้งใส่ ให้เศรษฐี
เก่งมากค่ะและที่เหลือก็จะเป็นอักษรต่ำทั้งหมด วันนี้คุณครูก็เลยมีบัตรคำใหม่ๆมาให้นักเรียนอ่านกันนะคะทีนี้นักเรียนดูบัตรคำนี้นะคะเดี๋ยวนักเรียนอ่านพร้อมคุณครูนะคะ บัตรคำนี้เราอ่านด้วยกันสิคะลองอ่านดูคำแรกค่ะคำว่าอะไรคะ นักเรียนฟังคุณครูใหม่นะคะซออือซือ ไม้โทซือ ซอโอโซ ไม้เอกโซ ซือโซ เก่งมากค่ะคำต่อไปลูก
ขอ อีขีแม่โทที่ขอ อา ไม่โท ที่
เก่งมากค่ะคำต่อไปค่ะ คำต่อไปค่ะ คำต่อไปค่ะ ไปค่ะ เก่งมากค่ะคำสุดท้ายลูกมาเล็กเป็นคำสุดท้ายแล้วนะคะทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะให้บัตรคำกับนักเรียนไปคนละหนึ่งใบนะคะนักเรียนได้บัตรคำแล้วเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนแยกว่าบัตรคำที่หนูได้เนี่ยอยู่ในอักษรกลางอักษรสูงหรืออักษรต่ำเดี๋ยวครูจะให้ออกมารับบัตรคำทีละหนึ่งแถวนะคะเอาแถวไหนดีคะ แถวนี้นะคะแถวนี้ยกมือคนแรกเลยเอามาเลยครับป้าครู แถวนี้มาทั้งแถวเลยลูก นักเรียนได้แล้วนะคะเดี๋ยวครูให้นักเรียนอ่านนะคะ แถวที่สองต่อแถวมาได้เลยค่ะ
ไปเลย
ครับก่อนลูก แถวที่3ค่ะ
ไปเลย
ได้ทุกคนแล้วทีนี้นักเรียนดูบัตรคำของตัวเอง เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนออกมาทีละคนมาอ่านบัตรคำของตัวเองให้เพื่อนฟัง นะคะ อย่างเช่นของคุณครูคุณครูได้คำว่าขี้ข้าคุณครูก็จะสะกดว่าขออีหีไม่โทขี้ขออาขาไม่โทข้าขี้ข้าแล้วคุณครูก็จะดูว่าคำว่าขี้ข้าของคุณครูเนี่ยอยู่ในอักษรหมู่ไหนช่วยบอกคุณครูหน่อยสิลูกอยู่ในอักษรหมู่ไหน อักษรหมู่ไหนคะ เมื่ออยู่ในอักษรสูงให้นักเรียนนำบัตรคำของตัวเองมาหนีบเอาไว้ที่ช่องอักษรสูง อย่างนี้ได้ไหมคะ ถ้าได้ เริ่มจากแถวภาคภูมิภาคภูมิออกมาเลยคะ ออกมาทีละแถวเลยคะออกมาเลยคะออกมาคุณครูสิลูกมาหาคุณครูก่อนแล้วลองอ่านคำนี้ให้เพื่อนๆฟังลูก
นะ
เพื่อนๆอ่านเพื่อนอ่านถูกไหมลูก ทีนี้ภาคภูมิไปใส่คำว่าไก่แจ้อยู่ในอักษรหมู่ไหน อักษรไหนคะ เพื่อนใส่ถูกไหมคะ ตบมือเพื่อนหน่อย คนต่อไปเกียรติศักดิ์มาค่ะ
อ๋อเรือเสือ เสือไม่เสือ
อ่านให้เพื่อนๆฟังลูก
ของ
เพื่อนอ่านถูกไหมคะ ทะเลาะอยู่ในอักษรหมู่ไหนคะ อักษรหมู่ไหนคะ อักษรอะไรเอ่ย เพื่อนติดถูกหรือผิดคะ ตบมือเพื่อนหน่อยเก่งจังเลย อ่านให้เพื่อนๆฟังค่ะ
ตัวตัวกี่ตัว
ถูกต้องไหมคะ เอาไปใส่เลยลูก อักษรอะไรคะ
นี่กับกู
เอาตัวต่อไปมา อักษรตามอักษรกลางอักษรสูงทุกคนแยกถูกไหมคะ เก่งมากเลยค่ะตบมือตัวเองหน่อย หลังจากนักเรียนแยกอักษรเสร็จแล้วเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนคัดอักษรเหล่านี้ลงไปในสมุดนะคะโดยอักษรสูงมีคำว่าอะไรบ้างให้นักเรียนคัดอักษรสูงลงไป อักษรสูงเสร็จอักษรกลางอักษรต่ำนักเรียนชอบอักษรไหนก่อนนักเรียนจะคัดอันไหนก่อนก็ได้ ได้ไหมคะ ถ้าได้ทำเลยค่ะ อะไรคะ เสร็จไหมคะ